นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลที่มีลักษณะเหมือนโลกเป็นครั้งแรก ดาวเคราะห์ที่ถูกค้นพบนี้มีลักษณะอุณหภูมิที่ไม่สูงหรือต่ำจนเกินไปเหมือนดาวเคราะห์อื่นๆที่ถูกค้นพบมาก่อน อุณหภูมิของดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ที่ประมาณ 0-40 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่น้ำจะอยู่ในรูปของของเหลว และนั่นก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ เพราะน้ำเป็นสิ่งจำเป็นในการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิต จากโครงสร้างจำลองนักวิทยาศาสตร์คาดว่าพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนี้น่าจะเป็นหินเหมือนโลกเรา หรือไม่ก็ปกคลุมไปด้วยทะเล ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลดวงนี้มีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่เคยพบ มีรัศมีประมาณ 1.5 เท่าของโลก มีมวลสารมากกว่าโลก 5 เท่า และโคจรรอบดาวฤกษ์ชื่อกรีซี่ 581 เปรียบได้กับดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะจักรวาลเรา โดยระยะเวลาในการโคจรใช้เวลาเพียงแค่ 13 วัน ทั้งนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์กรีซี่ 581 มากเมื่อเปรียบเทียบระยะทางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์แล้ว ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้ดาวฤกษ์กรีซี่ 581 มากกว่าถึง 14 เท่า แต่เนื่องจากดาวฤกษ์กรีซี่ 581 มีขนาดเล็กกว่า และอุณหภูมิต่ำกว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก อุณหภูมิของดาวเคราะห์จึงไม่ร้อนจนเกินไป และตำแหน่งที่อยู่นั้นมีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ การค้นพบครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นในวงการดาราศาสตร์มาก เพราะในบรรดาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลที่ค้นพบตอนนี้ประมาณ 200 กว่าดวง ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเหมือนดาวจูปิเตอร์ คือเป็นกลุ่มก๊าซที่มีอุณหภูมิร้อนมากๆ เพราะโคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ที่ร้อนมาก มีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลดวงนี้เป็นดวงแรกที่มีบรรยากาศเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิต จึงจุดประกายความหวังให้กับนักดาราศาสตร์ ที่จะใช้ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นเป้าหมาย ของโครงการทางอวกาศในอนาคตเพื่อสำรวจหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากโลกเราถึง 20 ปีแสง ด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเดินทางไปสำรวจได้ แต่เราสามารถตรวจสอบค้นหาข้อมูลของมันทางกล้องส่องดูดาวได้ โครงการจะติดตั้งกล้องส่องดวงดาวในอวกาศเพื่อสังเกตการต่างๆ ที่อาจบ่งชี้หรือเชื่อมโยงถึงกระบวนการของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ โดยจะสังเกตหาร่องรอยของก๊าซเช่นก๊าซมีเทน และสิ่งที่บ่งชี้ถึงสารคลอโรฟิล สารสีเขียวในพืชที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์สีเหลืองที่มีอุณหภูมิที่ผิวประมาณ 5,800 เคลวิน แสงสว่างที่ส่องออกมาจากดวงอาทิตย์ทำให้มองเห็นดาวเคราะห์ได้ พลังงานจากดวงอาทิตย์ยังทำให้โลกอบอุ่น โครงสร้างของดวงอาทิตย์แบ่งออกเป็น3ส่วนหลัก ได้แก่ แกนกลางดวงอาทิตย์ เขตการแผ่รังสี และเขตการพาความร้อน โดยมีชั้นบรรยากาศต่างๆห่อหุ้มเช่นชั้นโฟโตสเฟียร์ ชั้นโครโมสเฟียร์ คอโรนา และบนดวงอาทิตย์ยังอาจเกิดปรากฏการณ์ขึ้นได้อีกหลายอย่างเช่น ลมสุริยะ ออโรรา จุดมืดบนดวงอาทิตย์ พายุสุริยะ เป็นต้น ดวงอาทิตย์ประกอบด้วยโครงสร้างใหญ่สองส่วนคือส่วนตัวดวงอาทิตย์หรือโครงสร้างภายใน และส่วนชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มดวงอาทิตย์ ส่วนตัวดวงอาทิตย์หรือโครงสร้างภายในของดวงอาทิตย์มี3ส่วนคือ 1. แกนกลางดวงอาทิตย์ เป็นส่วนในสุดของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 15 ล้านเคลวินส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานทั้งหมดของดวงอาทิตย์ 2. เขตการแผ่รังสีอยู่ระหว่างแก่นและเขตการพาการถ่ายโอนพลังงานในเขตนี้ใช้เวลานานมาก 3. เขตการพาความร้อนเป็นการพาพลังงานจากเขตการแผ่รังสีออกสู่ผิวของดวงอาทิตย์ และพลังงานจากผิวของดวงอาทิตย์ออกสู่อวกาศโดยการแผ่รังสี ชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มดวงอาทิตย์แบ่งออกเป็น3ชั้นเช่นกัน ได้แก่ 1. ชั้นโฟโตสเฟียร์ เป็นพื้นผิวของดวงอาทิตย์ที่มีสถานะเป็นแก๊สเป็นชั้นบรรยากาศชั้นในสุด เป็นบริเวณสว่างที่สามารถมองเห็นได้ เป็นบริเวณที่ส่งคลื่นแสงทำให้โลกได้รับแสงสว่าง 2. ชั้นโครโมสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศบางๆอยู่เหนือพื้นผิวของดวงอาทิตย์ มีสถานะเป็นแก๊สเป็นบริเวณที่ส่งคลื่นแสงสีแดง ที่เราสังเกตเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีแดงช่วงเย็น ขอบเขตของชั้นนี้ไม่แน่นอน 3. คอโรนา เป็นชั้นบรรยากาศที่เจือจางและแผ่กระจายจากดวงอาทิตย์ได้ไกลมาก เป็นส่วนนอกสุดมีสถานะเป็นแก๊ส เป็นบริเวณที่ส่งประจุไฟฟ้าออกมาสู่อวกาศเรียกว่า ลมสุริยะเราเห็นแสงส่วนนี้ในช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ตัวอย่างปรากฏการณ์บนดวงอาทิตย์ ลมสุริยะ คือแก๊สที่ร้อนจนอะตอมแตกตัวเป็นอิเล็กตรอน และไอออนถูกปลดปล่อยจากบรรยากาศชั้นคอโรนาของดวงอาทิตย์ ประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนและอิเล็กตรอน เช่นเดียวกับแก๊สภายในดวงอาทิตย์ ออโรราหรือแสงเหนือแสงใต้ เกิดจากลมสุริยะเคลื่อนที่ผ่านเข้ามาบริเวณสนามแม่เหล็กโลกที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ จุดมืดบนดวงอาทิตย์ บริเวณโฟโตสเฟียร์มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณอื่นๆ และเกิดระเบิดน้อยกว่าบริเวณอื่นๆ ทำให้มีความเข้มแสงน้อยกว่า จึงเกิดจุดมืดบนดวงอาทิตย์และจุดมืดจะเกิดไม่ซ้ำที่เดิม พายุสุริยะ เกิดจากการปล่อยอนุภาคความเร็วสูงจำนวนมหาศาล จากชั้นบรรยากาศคอโรนาของดวงอาทิตย์ โดยอนุภาคดังกล่าวส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของ DNA ภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้ เกิดการรบกวนสนามแม่เหล็กของโลก ทำให้ระบบสื่อสารโดยวิทยุคลื่นสั้นทั่วโลก และระบบส่งกำลังไฟฟ้าในประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วแม่เหล็กโลกขัดข้อง สายการบินจึงยกเลิกเที่ยวบินในช่วงเวลาที่เกิดพายุสุริยะ รวมถึงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ก็อาจเสียหายได้เช่นกันแต่สิ่งมีชีวิตบนโลกจะมีชั้นบรรยากาศ และสนามแม่เหล็กโลกช่วยปกป้องจากรังสีและอนุภาคความเร็วสูงต่างๆจากอวกาศ